นิสัยเหล่านี้ที่จะจางหายไป หลังการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หากคุณได้กดเข้ามาชมคลิปนี้ นั่นอาจเป็นเพราะว่าในตอนนี้ คุณเองก็มีข้อสังเกตกับตัวเองว่า มีนิสัยอะไรบางอย่างในตัวคุณ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป ในบางครั้งนั้น การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิต อาจเกิดขึ้นมาอย่างเงียบงัน มันไม่ได้มาพร้อมเหตุการณ์ใหญ่โต ไม่ได้มีแสงไฟสาดส่อง หรือคำประกาศอย่างชัดเจนใดๆ หากแต่เป็นเพียงความรู้สึกอันบางเบา ที่ค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่จิตใจ สิ่งที่เคยเพลิดเพลินมาก่อนหน้า เริ่มรู้สึกจืดจางลงไป เสียงรบกวนบางอย่าง กลับกลายเป็นความว่างเปล่า และพฤติกรรมที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน กลับค่อยๆหลุดลอยออกไป โดยที่คุณไม่ได้พยายามจะเปลี่ยนแปลงมันด้วยซ้ำ และนั่นอาจหมายความได้ว่า มันคือช่วงเวลาที่คุณได้ตื่นรู้ เป็นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ โดยที่การตื่นรู้นี้ ไม่ใช่การไล่ตามสิ่งใหม่ แต่คือการกลับมาเห็นความจริงที่เคยมีอยู่แล้วในตัวเรา มันค่อยๆลอกคราบนิสัยเก่า ที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงออกไป จนเหลือไว้เพียงสิ่งที่แท้จริง เป็นธรรมชาติ และสงบงามยิ่งกว่าที่เราคาดคิด และต่อไปนี้ คือนิสัยที่ค่อยๆจางหายไป หลังจากการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ สิ่งเล็กๆที่ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนพฤติกรรม แต่เป็นหลักฐานของการกลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริง อย่างเงียบงันแต่กลับเปี่ยมไปด้วยพลัง นิสัยที่หนึ่ง การเลื่อนโซเชียลมีเดียไปแบบไม่รู้ตัว ในยุคปัจจุบันนี้ การเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆบนโซเชียลมีเดียนั้น กลายเป็นกิจกรรมพื้นฐานของชีวิตเราไปแล้ว กลายเป็นสิ่งที่หลายคนอาจทำไปโดยไม่รู้ตัว เหมือนเป็นสัญชาตญาณเมื่อยามที่มือว่าง หรือในขณะที่จิตใจกำลังว่างเปล่า และคนส่วนใหญ่ก็ไม่เคยรู้ตัวว่า เราถูกดูดกลืนไปกับกระแสข้อมูล รูปภาพ เสียงหัวเราะ และความเห็นที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด โดยหวังว่าจะพบอะไรบางอย่างที่เติมเต็มจิตใจ แต่เคยสังเกตไหมว่าทำไม เรากลับรู้สึกยิ่งว่างเปล่าภายในใจมากขึ้นกว่าเดิม หลังการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น สิ่งนี้เริ่มเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องตั้งใจ อยู่ดีๆ การเลื่อนฟีดที่เคยเป็นกิจวัตรกลับรู้สึกว่าเป็นสิ่งว่างเปล่าและซ้ำซาก โดยที่ความสนใจของคุณ จะค่อยๆหันเหออกจากโลกที่เสมือนจริงนั้น ไปสู่การตระหนักถึงโลกภายใน คุณจะหยุดถามว่า วันนี้เขาว่ายังไงกันบ้าง แล้วเริ่มกลับมาถามว่า วันนี้ใจเรารู้สึกอย่างไร ความเงียบที่เคยรู้สึกว่าน่าเบื่อ กลับกลายเป็นพื้นที่ที่คุณนั้น เริ่มฟังเสียงที่แท้จริงของตนเองได้อีกครั้ง โซเชียลมีเดียไม่ได้กลายเป็นศัตรู แต่กลายเป็นสิ่งที่คุณใช้เมื่อจำเป็น แทนที่จะใช้มันเพื่อลืมตัวตนของคุณอีกต่อไป และนั่นเองที่คือจุดเปลี่ยน คุณไม่ได้ห้ามตัวเองจากมัน แต่แค่ไม่รู้สึกอยากอีกต่อไป เพราะจิตวิญญาณของคุณเริ่มเรียกร้องสิ่งที่ลึกกว่า คือความจริง ความเงียบ และการเชื่อมโยงกับชีวิตอย่างแท้จริง นิสัยที่สอง การติฉินนินทา ก่อนการตื่นรู้นั้น หลายคนอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า ตัวเองมีส่วนร่วมกับการนินทา เพราะมันมักเกิดขึ้นในบรรยากาศของการพูดคุยธรรมดา ที่ดูเหมือนว่าไม่มีพิษภัยใดๆ เป็นเพียงการแบ่งปันข่าวสาร หรือความเห็นเกี่ยวกับผู้อื่นทั่วไป แต่ภายใต้บทสนทนาเหล่านั้นนั่นเอง มักกลับซ่อนความรู้สึกของการเปรียบเทียบ การตัดสิน หรือแม้แต่การขับเน้นอัตตาของตนเอาไว้ เมื่อจิตใจเริ่มตื่นขึ้น ความรู้สึกอึดอัดก็ผุดขึ้นมาแบบไม่มีคำอธิบาย โดยในวงสนทนาเดียวกันนั้น คำพูดคุยเดิมๆที่คุณอาจคุ้นชิน อาจฟังดูหนักอึ้งในความรู้สึก และไม่ใช่เพราะใครพูดอะไรผิด แต่เพราะคุณเริ่มสัมผัสถึงพลังที่แฝงในคำเหล่านั้น และผลกระทบที่มันได้แผ่ขยายออกมา การพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่สร้างสรรค์ เริ่มรู้สึกเหมือนการหันหลัง ให้กับความเมตตาในใจของตัวเอง คุณอาจสังเกตว่า ตัวเองนิ่งเงียบลง โดยไม่ได้พยายามแสดงว่าตัวเองดีกว่าใคร แต่เพราะว่าบางอย่างในใจคุณ ไม่ต้องการมีส่วนร่วมอีกต่อไปแล้ว การเงียบของคุณไม่ใช่การปิดกั้น แต่เป็นการเลือกที่จะรับเอาพลังงานที่สะอาดกว่า และเมื่อใดที่คุณถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันจะพูดนี้ จะทำให้ชีวิตใครดีขึ้นบ้างไหม คุณจะพบคำตอบที่นำคุณไปสู่ความเงียบ เงียบอย่างมีความหมาย เงียบที่เต็มไปด้วยความตระหนักรู้ และนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเสียงใดๆ นิสัยที่ 3 การบ่น การบ่นนั้นอาจดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ เป็นแค่การระบายเล็กน้อยจากสิ่งที่ไม่พอใจ เช่นปัญหารถติด อากาศร้อน หรือคนที่เดินช้าเกินไปตอนเข้าไปในห้าง หากแต่ว่ามันจะค่อยๆกลายเป็นนิสัย ที่ไปหล่อเลี้ยงพลังงานด้านลบโดยไม่รู้ตัว จิตใจเคยชินกับการหาสิ่งผิดปกติ จนลืมมองไปว่า ในแต่ละช่วงขณะนั้น ก็ล้วนมีความงามของมันอยู่ หลังการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น การบ่นกลับกลายเป็นเหมือนเสียงบางอย่าง ที่ต่อต้านความจริงของปัจจุบัน มันให้ความรู้สึกหนักหน่วง เหมือนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนพลังชีวิตกำลังรั่วไหลออกไป กับคำพูดที่ไม่มีประโยชน์ใดๆ โดยคุณจะเริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่คุณบ่น คือทุกครั้งที่คุณผลักตัวเองออกไป จากการยอมรับและความสงบที่อยู่ลึกๆในตัวตนของคุณเอง เมื่อคุณลองกลับมาแล้วหายใจลึกๆ ยิ้มให้กับสิ่งเล็กๆ ที่เคยทำให้หงุดหงิด คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเอง ความสงบที่ไม่ใช่เพราะสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไป แต่เพราะคุณไม่ต่อสู้กับมันอีกต่อไปแล้ว และนั่นเองคือพลังที่แท้จริงของการตื่นรู้ ไม่ใช่การควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปดั่งใจ แต่คือการอยู่กับทุกอย่างได้ โดยไม่สูญเสียใจที่สงบไป ความสามารถในการไม่บ่นนี้ ไม่ได้มาจากความพยายาม แต่มาจากหัวใจที่เปิดกว้าง และเข้าใจดีแล้วว่า สิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจริงๆ นิสัยที่ 4 การแสวงหาการยอมรับ ก่อนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น เราอาจใช้ชีวิตไปอย่างไม่รู้ตัว โดยภายใต้สายตาของผู้อื่น ความรู้สึกว่าเราต้องดูดี ต้องเป็นที่ชื่นชอบ ที่แทรกซึมอยู่ในเรื่องของการแต่งกาย การโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดีย แม้กระทั่งในวิธีที่เราพูด หัวเราะ หรือการแสดงความคิดเห็นออกมา ทุกการกระทำของเรา เหมือนมีเงาของความคาดหวังตามประกบตลอดเวลา และเราเองก็หวังว่า จะได้สิ่งที่เรียกว่าการยอมรับกลับคืนมา เพื่อยืนยันว่า เรามีตัวตน เราเป็นคนที่มีคุณค่า แต่เมื่อจิตใจเริ่มตื่นขึ้นมา ความต้องการนั้นกลับค่อยๆสลายไป ไม่ใช่เพราะคุณไม่แคร์คนอื่นอีกต่อไป แต่เพราะคุณเริ่มเห็นคุณค่า ของการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ความสุขจากการได้รับคำชม กลับไม่เร้าใจเหมือนเดิมที่เคยมา และความกลัวจากการโดนตัดสิน ก็ค่อยๆเลือนหายไป คุณแต่งตัวด้วยความสบายใจ ไม่ใช่เพื่อสร้างความประทับใจ พูดอย่างตรงไปตรงมา โดยที่ไม่ได้หวังว่า จะมีใครต้องเห็นด้วยอย่างไร คุณเริ่มลดการโพสต์ในโลกออนไลน์ ไม่ใช่เพราะคุณหมด passion แต่เพราะคุณไม่ต้องการไลค์เพื่อยืนยันคุณค่าของตัวคุณอีกต่อไป โดยในความเงียบของคุณนี้ ไม่ใช่ความห่างเหิน แต่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณปกป้องไว้ เพื่อเชื่อมโยงกับความเป็นจริงภายใน และเมื่อคุณยอมให้ตัวตนเปลือยเปล่าอยู่ต่อหน้าชีวิต โดยที่ไม่ต้องสวมหน้ากากใดๆ คุณจะค้นพบอิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพที่ไม่ได้มาจากการได้รับการยอมรับ แต่จากการยอมรับในตนเอง โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไป นิสัยที่ 5 การคิดมากเกินไป การคิดเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่เมื่อเรายึดติดกับมันมากเกินไป มันก็จะกลายเป็นกับดักที่ลวงตา โดยจิตที่ยังไม่ตื่นนั้น มักพาเราวงเวียนอยู่ในความกังวลซ้ำซาก คิดถึงอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือคาดการณ์กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทุกการตัดสินใจกลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ เพราะมีคำถามมากมายวนอยู่ในหัวว่า ถ้าทำผิดล่ะ ถ้ามันไม่ work จะทำยังไง โดยเมื่อใดที่จิตใจเริ่มตื่นขึ้น สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณ กับความคิดเหล่านั้นนั่นเอง คุณยังจะคิดแต่จะไม่ได้เชื่อ หรือติดตามความคิดทุกอย่าง แบบที่เคยทำเหมือนเดิมอีกต่อไป คุณเริ่มฟังเสียงของสัญชาตญาณ ความรู้สึกภายใน ความนิ่งเงียบที่บอกกับคุณว่า ทางไหนคือทางของคุณ แม้ไม่มีเหตุผลใดๆ มารองรับอย่างชัดเจน ในจังหวะที่ความคิดเริ่มฟุ้งกระจาย คุณหยุดถามว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้า แล้วหันมาถามว่า ความคิดนี้เป็นประโยชน์จริงๆเหรอ คุณอาจได้พบว่า ส่วนใหญ่เป็นเพียงเสียงรบกวน ที่เกิดจากความกลัวเก่าๆ และเมื่อใดที่คุณไม่ใส่ใจมัน ความคิดเหล่านั้นก็จะค่อยๆจางลงไป เหมือนคลื่นที่ลดระดับลง เมื่อไร้ซึ่งแรงปะทะ นี่ไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการไม่ตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป และในความเงียบระหว่างความคิด คุณจะเริ่มได้ยินเสียงของชีวิตที่แท้จริง เสียงที่ไม่ต้องอธิบาย แต่กลับชัดเจนได้เกินกว่าจะปฏิเสธ นิสัยที่ 6 การไล่ตามผู้คน ก่อนที่คุณจะตื่นรู้นั้น ความสัมพันธ์กับผู้คนมากมาย อาจเต็มไปด้วยความพยายาม ความกลัวจะเสียใครบางคนไป หรือความรู้สึกที่ว่า คุณต้องทำทุกอย่างเพื่อรักษาใครบางคนไว้ แม้ในใจจะรู้ว่าสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เติมเต็มสำหรับคุณ ในตอนนั้น คุณอาจยังไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว จิตวิญญาณของคุณกำลังร้องขอความสมดุล แต่คุณกลับตอบสนองด้วยการไล่ตาม เมื่อจิตวิญญาณเริ่มตื่นขึ้นมา คุณจะสังเกตเห็นอย่างเงียบๆว่า มีคนบางคน ที่คุณไม่รู้สึกอยากวิ่งตามอีกต่อไป คุณเริ่มแยกแยะได้ว่า ใครเติมเต็มพลังให้คุณ และใครที่ดูดกลืนมันไปโดยไม่รู้ตัว การตัดสินใจถอยห่างจากบางความสัมพันธ์ ไม่ได้มาพร้อมดราม่าหรือความเสียใจ แต่มาพร้อมกับความสงบ และเสียงภายในที่กระซิบว่า นี่มันถึงเวลาแล้ว คุณอาจตกใจที่พบว่า คุณไม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนที่เคย เมื่อมีใครบางคนออกจากชีวิตไป และนั่นก็ไม่ใช่เพราะคุณเย็นชา แต่เพราะคุณไม่ยึดติดอีกต่อไปแล้ว จิตวิญญาณของคุณเริ่มทำหน้าที่เป็นเข็มทิศที่บอกกับคุณอย่างตรงไปตรงมาว่า ใครคือผู้ร่วมทาง และใครที่เป็นเพียงบทเรียน นี่คือความรักในรูปแบบที่ลึกยิ่งกว่า ความรักในแบบที่ไม่ต้องยึดเหนี่ยว ไม่ต้องครอบครอง แต่คือการปล่อยให้แต่ละคนเป็นในสิ่งที่เขาเป็น และปล่อยให้ตัวคุณเอง ได้ก้าวต่อไปโดยไม่ลดพลังของหัวใจคุณ นิสัยที่ 7 รูปแบบความบันเทิง ก่อนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การเสพสื่อบันเทิงนั้น เป็นเหมือนการหลีกหนีความรู้สึกบางอย่างจากภายใน เราดูละครเพื่อหลีกหนีจากความเงียบ ฟังเพลงเสียงดังเพื่อกลบเสียงในหัว หรือดื่มด่ำกับเรื่องราวดราม่า เพียงเพราะว่ามันสะท้อนความปั่นป่วนในใจ อย่างที่เราอาจไม่เคยได้รู้ตัว มันให้ความรู้สึกเหมือนได้มีชีวิต แม้ว่าจะเพียงชั่วคราวก็ตาม แต่เมื่อใดที่จิตวิญญาณเริ่มตื่นขึ้น ความถี่ของพลังงานจะเริ่มเปลี่ยนไป สิ่งที่เคยทำให้บันเทิงใจ กลับทำให้รู้สึกหนักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ละครที่คุณเคยชอบ กลับเห็นว่าเต็มไปด้วยพลังงานรุนแรง รายการที่เคยมองว่าตลก กลับดูว่าไร้แก่นสารจนเกินไป คุณเริ่มหันไปหาสิ่งที่เบา และลึกยิ่งกว่า เช่นดนตรีบรรเลง ที่ฟังแล้วสะกิดในหัวใจ หนังสือที่จุดประกายภายใน หรือแม้แต่ความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงของความสงบ คุณกลับไม่รู้สึกเบื่อ เมื่อต้องอยู่กับตัวเองอีกต่อไป แต่คือสิ่งที่ช่วยให้คุณได้กลับบ้านในใจตนเอง บางครั้งการนั่งจิบชาร้อนสักถ้วย ฟังเสียงลมเบาๆ ที่พัดผ่านทางหน้าต่าง คุณก็รู้สึกว่ามันเต็มอิ่มในหัวใจ ยิ่งกว่าการชมภาพยนตร์หลายๆ เรื่อง ที่คุณเคยดูผ่านมาแล้วทั้งชีวิต นี่ไม่ใช่เพราะคุณแก่ขึ้น แต่เพราะตอนนี้คุณเริ่มเลือก สิ่งที่สอดคล้องจริงๆ กับความสงบภายในของคุณ ความเงียบกลับกลายเป็นเพื่อน ไม่ใช่ศัตรูของคุณอีกต่อไป และคุณได้พบว่าความบันเทิงที่แท้จริงนั้น ไม่ได้ทำให้คุณลืมตัวเอง แต่ทำให้จำตัวเองได้อีกครั้ง นิสัยที่ 8 พฤติกรรมการกินและการนอน เมื่อจิตวิญญาณเริ่มตื่นขึ้น ร่างกายคุณก็จะตื่นตาม ในแบบที่ลึกซึ้งเกินจะอธิบาย คุณอาจตื่นขึ้นมาตอนตี 3โดยไม่ตั้งปลุก พร้อมด้วยความรู้สึกสงบอย่างน่าประหลาด นี่ไม่ใช่อาการผิดปกติ แต่มันคือจังหวะใหม่ ที่จิตวิญญาณกำลังปรับตัว คุณเริ่มฟังเสียงร่างกายมากขึ้น ไม่ใช่จากตำรา แต่จากภายใน เช่นเลิกดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ใช่เพราะว่าควร แต่เพราะคุณรู้สึกได้ว่า มันไม่เติมเต็มกับคุณอีกต่อไป หรือเริ่มกินอาหารที่ดีต่อพลังชีวิต เช่นผักและผลไม้ เพราะร่างกายบอกกับคุณว่า สิ่งนี้มีพลังงานที่ฉันต้องการ ทุกพฤติกรรมเล็กๆ เปลี่ยนแปลงไปโดยไม่ต้องฝืนหรือบังคับ เรื่องการนอนก็เช่นกัน คุณอาจเคยคิดว่าการนอนไม่เป็นเวลานั้น เป็นเรื่องที่ผิดปกติ แต่ในช่วงของการตื่นรู้นั้น จังหวะของคุณอาจจะไม่เหมือนใคร ร่างกายอาจต้องการความเงียบในยามดึก เพื่อเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า หรือตื่นแต่เช้าโดยไม่รู้สึกฝืน เพราะมีบางพลังงานเรียกให้ตื่นขึ้น จงอ่อนโยนกับตัวเองในช่วงนี้ เพราะร่างกายคือภาชนะของจิตวิญญาณ เมื่อพลังงานเปลี่ยน ภาชนะย่อมต้องปรับ และเมื่อคุณฟังมันอย่างใส่ใจ มันจะตอบแทนคุณด้วยความสมดุล ในแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน นิสัยที่ 9 ความสัมพันธ์กับเวลา ก่อนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เรามักจะวิ่งแข่งกับเวลา วัดคุณค่าของตัวเองจากสิ่งที่ทำได้ มากกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ แต่ละวันเต็มไปด้วยรายการที่ต้องทำ และความรู้สึกผิดหากบางอย่างยังไม่เสร็จ ทุกนาทีมีราคาที่ต้องจ่าย หากไม่แปรเปลี่ยนออกมาเป็นผลงาน ความสำเร็จ หรือคำชื่นชม แต่หลังจากการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณเริ่มรู้สึกว่าการมีอยู่ในขณะนี้สำคัญกว่าการรีบไปไหน คุณอาจยังมีเป้าหมาย ยังทำงานเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกภายในได้เปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง คุณหยุดรู้สึกผิดเมื่อพักผ่อน หยุดตำหนิตัวเองเมื่อไม่มีประสิทธิภาพ คุณเริ่มเข้าใจว่า การที่ไม่ทำอะไร ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตด้วยเช่นกัน คุณอาจเลือกเดินให้ช้าลง ขณะที่คนอื่นวิ่งไปข้างหน้า ไม่ใช่ว่าเพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะคุณเริ่มสัมผัสได้ว่า การรีบเร่งมักพาเราไกลจากหัวใจของตนเอง การมีเวลาให้กับลมหายใจ การฟังเสียงต้นไม้ หรือการอยู่กับคนที่คุณรักอย่างเต็มที่ กลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเป็นอย่างยิ่ง นี่คือจุดเปลี่ยนจากการใช้เวลาอย่างเร่งรีบ ไปสู่การอยู่กับเวลาอย่างรู้คุณค่า และเมื่อคุณไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าผ่านสิ่งที่ทำอีกต่อไป คุณก็เริ่มมีอิสระที่จะเป็น โดยไม่ต้องเร่งรีบเพื่อไปถึงไหนเลย นิสัยที่ 10 การเสแสร้งแกล้งทำ ก่อนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เราเรียนรู้ที่จะสวมบทบาทต่างๆ เรายิ้มในวันที่ไม่อยากยิ้ม พูดในสิ่งที่คนอื่นอยากฟัง พยายามทำตัวให้เหมาะสม แม้ว่าลึกๆแล้ว มันจะขัดกับความรู้สึกที่แท้จริงของเรา เราเชื่อว่าความรักต้องแลกมาด้วยความพยายามในการเป็นคนที่ใช่ ในสายตาของใครบางคน และการเป็นคนที่ได้รับการยอมรับ ต้องแลกมาด้วยการกลบเสียงของตัวเอง แต่เมื่อจิตวิญญาณเริ่มตื่นขึ้น การเสแสร้งแกล้งทำกลับรู้สึกหนักอึ้งอย่างน่าประหลาด มันเหนื่อย มันรู้สึกฝืน และไม่สอดคล้องกับสิ่งที่กำลังเติบโตภายใน คุณเริ่มรู้สึกไม่อยากฝืนยิ้มอีกต่อไป หากในใจไม่มีความสุขจริงๆ ไม่ใช่เพราะคุณหยาบคาย แต่เพราะคุณเริ่มให้เกียรติความรู้สึกแท้จริงของตัวเอง มากกว่าเปลือกภายนอกอีกต่อไป คุณอาจพบว่าตัวเองพูดน้อยลง ในวงสนทนาที่รู้สึกไม่จริงใจ หรือตัดสินใจปฏิเสธบางอย่าง แม้มันจะดูไม่เข้าทางกับสังคมก็ตาม คุณไม่แกล้งว่าโอเค กับสิ่งที่คุณไม่โอเคอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะต้องการมีปัญหา แต่เพราะคุณยอมรับแล้วว่า ความจริงใจคือการให้เกียรติทั้งตัวเอง และผู้อื่นในเวลาเดียวกัน และในท้ายที่สุดแล้ว การเลิกแกล้งทำไม่ใช่การกลายเป็นคนที่แข็งกระด้าง แต่คือการกลับมาอยู่กับตัวตนที่แท้จริงของเรา แม้มันจะดิบ แม้มันจะเปราะบาง แต่มันคือของจริง และของจริงนั้นมีพลังดึงดูดที่ลึกกว่าใดๆ เพราะมันเป็นสิ่งเดียว ที่เชื่อมโยงเรากับหัวใจของมนุษย์อีกคนได้อย่างแท้จริง เมื่อมองย้อนกลับไปที่นิสัยทั้ง10ข้อ ที่ค่อยๆเลือนหายไปหลังการตื่นรู้แล้ว เราจะเห็นได้ว่า ไม่มีสิ่งใดที่เราต้องพยายามเลิกอย่างเจ็บปวดเลย ทุกอย่างค่อยๆถอดปลอกตัวเองออกไปอย่างอ่อนโยน เหมือนเปลือกไม้เก่าที่หลุดลอกออกไป เพื่อเผยให้เห็นถึงเนื้อไม้ใหม่ที่อ่อนนุ่มกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้น ไม่ได้เกิดจากการฝืนบังคับ แต่เกิดจากการที่จิตวิญญาณของเรา เริ่มจำได้ว่าอะไรที่คือของแท้ และอะไรคือสิ่งที่เราเคยหลงเข้าใจผิด ว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเรา และหากวันนี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสงสัย ความเงียบ หรือแม้กระทั่งความโดดเดี่ยว อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองว่านี่คือความสูญเสีย และบางทีนี่อาจเป็นช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่จิตวิญญาณของคุณกำลังถอดเสียงปลอมๆทั้งหมดออกไป เพื่อให้คุณได้ยินเสียงจริงของหัวใจตัวเองอีกครั้ง ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าเดิม จงไว้วางใจในกระบวนการนี้ เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมานั้น ไม่ได้พาคุณหนีจากโลกใบเดิม แต่คือการนำคุณกลับคืนไป สู่ตัวตนภายในของคุณอย่างแท้จริง หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ